หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
อืมตี
มองนะ มองผู้หญิง
มุมกล้องผู้หญิง
ตี
มองผู้หญิง
ปึ๊บ
ตบนะ
ตีตียังไง
ตี
อีกสองครั้ง
อ่า
สองครั้ง
ปั้งหนึ่งอ่ะ เนี่ยสองครั้งเหรอ แต่ก็ตีสองครั้งไงพี่
ผู้หญิงมอง
ผู้หญิงมอง มองปั๊บหันไปปั๊บ
ปั๊บมามา
ปั๊บ
ตามตาม
ตีอีกสองครั้ง
ตีกี่ที
สอง
สองที
เอออ่ะแล้วไปหลุยตีคืนเพราะฉากนั้นต้องตีคืนอีกทีหนึ่งอ่ะตีคืน
อ๋อคืน
ไปหลุยตีคืนครั้งเดียว
เราตีปุ๊บเราปั๊บ
เอาแล้วเลยไม่เจ็บ
อ๋อแล้วนะ
แรงเลยอ่ะเฮ้ย ให้นี่ตี
โทษโทษโทษ
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ใช่ไป
อ๋อมันต้องอย่างนี้ใช่ไหม
เอาแล้ว
ใช้
อ๋อ
ไม่เจ็บ
มือ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
นี่จะที่มึง
ใช้มือตีแล้วมือก็หักหรอกอืมอ่า
อ๋อ โทษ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 
อ่าไป
เอาแล้วไม่เจ็บ
อ่าอย่างนี้
อ่าห้าสี่สามสองตี
คุณจะมอง เฮ้ยอะไรไม่กูเจ็บ
เขาไม่ ตัวเดี๋ยวโดนมันเจ็บ
เขาเขาไม่กล้า
ไม่เกี่ยว
ไง เออผมขอโทษขอโทษ
เออแรงๆเออไป
กองไว้
มองว่า มีปะ
ตีไป
เอ๊ะ
เดี๋ยวคุณมองกล้องเนี้ยเร็วอย่าอย่าช้า
ไม่กล้า อ่ะ
อ๋อครับ
เร็วนี่มองกล้องนะ
เออเออ
เออ
ไอ้สัตว์
รอนับก่อนรอนับก่อน
อ๋อ
รอนับก่อน
นี่ยังไม่นับ
รีบตีไปไหน
โอ้ต้องเออ
ไอ้พวกมันมองหนู
อ๋อต้องนับก่อนนะอ๋อ
เออ ไอ้เหี้ย
นับ หนึ่งทำไมนะ
ทำไม
เอานับหนึ่ง
อะไรหนึ่งสองยัด
ยังอีก
มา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 
พวกก่อนเนี่ย
ไอ้
นับเท่าไหร่ล่ะ
เงา
สองสามครับ
ไม่
ไม่พูด
เราเรา
ไม่
เลย
ดูกล้อง
บอกไอ้เขาคนที่ว่านับหนึ่งตีเลย
มามาเต็มตัวเต็มตัว
บอก
นับเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวนับเท่าไหร่
หนึ่ง
นับหนึ่ง
สาม
นับหนึ่งถึงเท่าไหร่
แค่นั้นเอาใหม่นะ
นับหนึ่งถึงเท่าไหร่นับอะไร
จะพูดดูนี่น้ำใหม่
นับไงนับไงผมไม่รู้
วัดเอาใหม่วัด ห้าสิบสามสอง
เออ
อ๋อห้าสี่สามสอง
นับเองนับเองเลย
อ๋อ อ่านับเองเลย
ของคืน
อ่า
หนึ่งสองสาม อาจารย์ วัดเร็ว
อ่ะ ห้า
Action
สี่
อ่ะ
สามสอง
โอ้ไอ้จัด
ตีหัว
เอ้าก็ตีแล้วไง
ตรงนั้นทำไมอยู่หัวกูนี่
อ้าวตีตรงไหนอะ
มึงไปเลยเนี่ย
ตีหัว
อ๋ออ๋อ ตีนี่ใช่ไหม
ไปอยู่บนนี่
อ๋อเราตีให้ดูนี่ตีให้ดูผมไม่รู้ตีไงตีตรงไหนตีไง
ได้ล่าง อ่ะของคืน
อ่า แม่กล่าวตายเลยอ่าโอเค
ลักษณะคนจะแรงลักษณะคนจะแรงนั่นแหละ
อ่าอ่าอ่าตีตรงไหน
หนึ่งสองสามคือผู้หญิงมองนะมองนะมองกล้องนะนี่
มองปั๊บอ่ามอง มองอ๋ออ๋อตรงนี้อ๋อผู้หญิงมาทางนี้เหรออ่าโอเค
อ่า
เธอคะทำอะไรคะเธอทำ
อ่า
ดูนะ
อะไร
อ่า
เธอ
เธอ
พูดอะไร
เธอพูดอะไร
เฮ้ยโอเค
อ๋อ
เอออย่างนี้ไง อ่ะ
อย่างนี้
ลองดูพี่ลองดู
ใจไหม
เธอ
ตกตกหน้าไม่เกี่ยว
เธอพูดอะไรเธอพูดอะไร
อ่ามองผู้หญิงมองมองไงนะผู้หญิงมอง
นี่ตรงนี้
ตกหน้าไม่ต้องบอก
เออ
อ๋อตีตรงนี้โอเค
นิ้วนี่นิ้วนี่
อ่า
นี่เธอเธอพูดอะไร
พูดอะไร
มองนี่ผู้หญิงอยู่นี่
ดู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 นี่
ไม่กูเนี่ยมองมึงมองที่กู
อืม
ดูดูดูนั่งกูดิ
นี่
นี่มองเขานู้น
มึงมองที่กูนี่เออเธอเธอทำอะไร
เออเธอ
เออ เธอทำอะไร
ดูอยู่ดูทำอะไร
อ้าว
ไอ้โถยังจะทำอะไร
เอาสิเอาสิเอาเลย
เอาเอาเอาผมจะเอาเอง
อ๋อเอาต่อตีเหรอ
เออ
อ๋อแค่นี้ใช่ไหม
ครั้งเดียว
อ๋อ
พี่
โอเค
มา
จะตียังไงมันยอมเนี่ยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่
อ๋อ
คราวนี้เอานี่ออกนี่ใช้มือใช้มือใช้มือมั่งใช้มือเออ
โอ้ไอ้สัตว์มึงมือไม่เอาไอ้สัตว์ พอเลย
อ่ะ นี่จบบทบาทนี่อีกหนึ่งบทบาท บอกบอกบอกจบแล้ว
นี่ไม่ได้จบแล้วพี่
ไว้ดูฉาก
ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ